จับช้างเชือกอื่นมาด้วยแล้วก็อย่าไปเข้าใกล้น้องเลยเป็นไงบ้างคุณหมอมาดูหรือยังน้องจ๊อบคุณหมอดูแล้วว่าไงบ้างเธอคุณหมอว่าจะได้พ่อหนูี่ผมของลูกนะต้องไปถามควันพ่นไหมควันพ่นจะรู้ไหมคืนมาบ่อยคืนมาบ่อยอยู่ใช่ไหมน่าจะมีขัดทัการแหละเกือบสุดสองเอ็นดูเนี่ยตัวน้อยเด็กน้องน้อยมากน้องตัวเล็กมากนะคะสี่เดือน ี่เดือนเองเออจะห้าเดือนวันที่สาเจ็ดเนี่ยอ๋ออีกไม่กี่วันจะห้าเดือนแล้วค่ะกับน้ำโชคน้ำโชคดูตัวใหญ่กว่าชอบตัวตัวใหญ่น้ำโชคกี่เดือนเจ็ดน้ำโชคหรอตอนที่มารักษาเจ็ดแปดเดือนหรือเปล่าตอนที่มารักษากี่เดือนโอ้โหตอนที่มารักษาประมาณเนี่ยห้าหกเดือนอืมตัวน้อยมากแม่จุนจุนตัวเล็กจิ๋วน้องชื่อเจือจุนนะคะมาจากอ่าคาเฟ่ของน้องช้างที่เชียงใหม่ คาเฟ่เอลเลเฟนใช่ไหมถ้าจําชื่อไม่ผิดนะถ้าจะคาเฟ่เอลเฟนพี่ควานสวัสดีค่ะน้องมาจากไหนคะร้านกาแฟร้านกาแฟก็คืออ่อคาเฟ่เอลเฟนที่เชียงใหม่เนาะคุณหมอบอกว่าน้องเป็นยังไงบ้างคะอะไรนะฉีดตาฉีดตาหรอคะเจ็บตาเจ็บตาอ๋อเจ็บตาตอนนี้อาการโอเคขึ้นไหมไม่เห็นค่ะตอนนี้น้องดีขึ้นไหม ดีขึ้นนะคะแต่ดีที่เขาไม่ซึมแงวันที่มาก็ไม่ซึมแต่ดวงตายังขาวอยู่อยู่เลขอดูตาหน่อยเนาะเป็นไรกับกระจกตาหน้าขอบนแต่ว่าแต่ว่าเขาเรียกอะไรไอ้สีขาวๆมันดูเล็กลงนะมันต้องเห็นใกล้ๆไม่เห็นว่าเล็กลงหรือเปล่าแต่รู้ว่าเป็นดวงอยู่แต่วันนั้นอ่ะก็คือเหมือนขาวฟ้าทั้งตาเลยัจะมีหมอนวดที่พ่ทูอยู่เดี๋ยวไปลองไปถามเออต้องลองไปถามดูว่าอาการเป็นยังไงบ้างคะ ติดเชื้อระดับไหนอย่างไรเป็นบริเวณไหนเอาลูกสาวของพ่อแดนสยามใช่ใช,ใช่ลูกสาวของของพลายแดนสยามที่ว่าแดนสยามที่เอาต้นไม้ที่ขวางถนนออกไปใช่ไหมเอะอันนี้ไม่แน่ใจอะ่ะ<ช>เพราะว่มามรู้จักเขาตอนน้ําท่วมช่วยแชร์เขาไงให้ช่วยช่วยปางเขานั่นแหละตอนน้ําท่วมอะ่ะแดนสยามปางไหนเ,นเนี่ยก็เนี่ยกะเออเหมือนกับว่าเขาไปได้อยู่ตัยกันแต่อันนี้ยู่ล้่นกาแฟแต่แดนสยามก็เหมือนเหมือนเขาแยกกันไปคนละที่หรือเปล่ายอดยอสดสดจนๆไว้แค่นี้ได้ไหม อจริงแม่ถ้าย่อได้นะก็จากยอทุกเชือกแหละมีนงมีนาย่อหมดแหละแม่ไฟฉายย่อส่วนส่วนส่วนขนหูขนหูยังไปตลอดใช่ไหมตัวตัวอย่กเาี้างนี่ถ้าช้างตัวแค่นี้คือปังว่าคิดว่าน่าจะมีคนเลี้ยงเยอะอยู่มาแค่อีกเออเธอที่ปโปกแคร์เองมีเลยใครก็ได้ช่วยผสมช้างแคร์ให้เราหน่อยเอาตัวนี้พอเอาแค่นี้เอาตัวแค่นี้พอช้างแคร์ คู่แข่งเป้าหมูเด้งมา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 หมูเด้ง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 เพลงนี้หลอนเออเพลงนี้ยังหลอนหูอยู่แดนสยามกลับบ้านชัยภูมิแล้วค่ะอ๋อใช่ต้นไม้เหมือนเขาข้นมมาผสมเหรอแล้วก็กลับเหรอ มีนาย่อไม่ทันแล้วค่ะไม่ได้ได้แล้วแม่ไม่ได้แล้วนะมีนาเป็นเด็กยักษ์แม่เด็กยักษ์จริงตัวใหญ่มากคือพี่คน้องกัญญานะตกใจเลยตกใจมากเพราะว่าเขาบอกว่าอายุเท่าๆกักนกับกันกนูเท่าๆกันกับมีนาเลยครับตอนนั้นถามพี่คอ,าอ,อ่าเท่ากันเลยหรอคะไซส์ต่างกันเยอะมากเลยนะคะ <S <S อ๋อพี่หนึ่งควนันหัวสุพรรณเกร์น จองคิวอาบน้ำที่แอดจุ้ยได้ไหมคะจริงๆแจ้งมาในเพจเลยก็ได้แม่เดี๋ยวเดี๋ยวปอปอแจ้งลงตารางให้นะคะแจ้งมาในเพจค่ะแม่แจ้งมาในเพจง่ายกว่าเพจเพจศูนย์อันรักช้างไทยนะคะอย่าไปเพจแม่ไปเพจอย่าไปเพจอื่นนะคะเพจนี้นะคะเดี๋ยวจองอาบน้ำอ้าวพอมาถึงจองไว้แล้วนะคะจองช้างชื่ออะไรคะบอกชื่อช้างมาอ้าวไม่รู้จักนหคะช้างที่ไหนคะจองอาบน้ํากับปางอื่นแต่มาพักที่นี่จะจุนกับมามเนี่ย ไอ็มไปหาพี่ทูไหมคะไปแม่เดี๋ยวไปหมดแหละนะคะตายตายกินนมกินนมอาเจอแม่แม่เอ็นดูน้องพ่อพ่อควานแดนสยามไม่สบายค่ะอ๋อเอ็นดูใช่ใช่ช่ได้ข่าวอยอ่มีนาก็ย่อได้นะครับแต่ต้องมีของล่อย่อให้สวัสดีจ้าจ้าแค่เห็นกล้วยอะจ้าจ้าจะเหลือมีนาจะเหลือนะ ขอบคุณดวงดาวทุกๆดวงเลยนะคะส่งมาให้กำลังใจกันนี่การดูแลช้างของเรานะคะก็จะมีช้างมารักษาตัวแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะคะเนื่องจากว่าเรามีโรงพยาบาลช้างอยู่ที่นี่นะคะซึ่งทําการรักษาช้างฟรีไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยนะคะสําหรับการดูแลช้างทั่วประเทศเลยนี่เ้องช้างก็มารักษาที่นีไ่ได้จะจุน4เดือนนะคะแม่แม่จุนจุนหาไวๆนะลูกเนี่ยทุกคนเป็นห่วงน้องนะคะ เขาบอกว่าวันก่อนไปเที่ยวเจอแอปปอกับพี่จุ้ยทักไม่ทันเลยค่ะแม่กีดค่ะแม่กีดเลยแม่ถ้าเจอกีดใส่หน้าเลยจะได้หันจะได้หันหันยังไงแม่อย่าเกรงแม่อย่าอายนะคะแม่กีดออกมาเลยค่ะเออป้าป้ายน้นโอ้จะหันแม่แต่ถ้าแม่ยืนตื่นเต้นอ่ะหนูจะไม่เห็นแม่ไงแม่กีดใส่เลยกีดใส่หน้าได้นะคะไปแอวหาส้มจุกได้วันใดพ่องเจ้าวันนี้โชว์ตั๋ววันแรกนะเจ้า วันพุกเหรอวันพุกวันพุกเสาร<า>์ที่สองเสาร์ที<า>่นี่โชว์ตัวแม่แต่เสาร์ที่หน้าไบ่ายสองโมงนะคะก่อนบ่ายสองโมงแม่ต้องมาซื้อบัตรเข้าชมการแสดงแล้วก็แจ้งที่จุดจำหน่ายตัว๋วว่าจะเข้าชมน้องมีนาเขาก็จะมีสแตมป์ที่บัตรให้แม่นะคะเป็นสัญลักษณ์ว่าอ่าคนเนี้ยจะเข้าไปดูน้องมีนาทีนี้ก็ต้องสอบถามเลยว่ารถจะมารับตรงไหนกี่โมงเพื่อที่จะเข้าไปชมน้องมีนาด้านในนะคะเพราะว่าค่อนข้างไกลนะจุดที่น้องอยู่นะคะ สอบถามที่จุดจำหน่ายต๋วทุกอย่างแม่จะอยู่ตรงนั้นนะคะ One Stop Service นะคะ้ชงที่ป่วยตอนกลางคืนจะอยู่ในข้อแม่ตันน้อยเหรอคะเข้าไปข้างในถนนไปเรื่อยเลยค่ะใช่ค่ะก็ไปข้างในรู้เลยค่ะข้ามสะพานเลี้ยวซ้ายข้ามสะพานข้างในแล้วค่ะตันถนนไปก่อนแล้วเลี้ยวซ้ายข้ามสะพานค่ะ ถ้าข้ามสะพานปุ๊บก็ตรงอย่างเดียวเลยเส้นทางไปเลยค่ะยาวมากอีกไกลอยู่แม่ตนน้อยค่ะเมืเจอแยกให้ข้ามสะพานนะคะ๋ยวซ้ายข้ามสะพานแล้วก็ตรงไปไม่ได้สอนเด็กน้อยหรออ๋อให้น้องให้น้องเจอจุนหรอขุณเดชจะอยู่ที่โรงพยบาลวันไหนคะตอนนี้อยู่ระหว่างดําเนินการในเรื่องของเอกสารตามกฎหมายนะคะเพราะว่าขุนเดชเป็นช้างในความดูแลของกรมอุดเนาะแม่แม่น้องจุนกินกินผลไม้ได้บ่แม่น้องจุนกินผลไม้ได้กินได้กินได้ กินได้หมดแม่เดี <fique> ๋ยวเดี๋ยวเราฝากให้สังกุงอ่าเดี๋ยวให้สังกุงเอามาส่งให้แม่โมนาแม่ถ้าอยากจะให้แม่ก็อินบอ็อกมาใน,ฟนเฟซเพจแล้วก็บอกว่าแม่โมนาแม่น้องอะไรนะเจือจุนอ่าใช่เจือจุนที่ข้อช่างน้อยนะคะเจือจุนที่ข้อช่างน้อยอ่าเดี๋ยวเราจะไม่งั้นก็เขียนว,ว่าแม่น้องเจือจุนก็ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวปอปอแจ้งแจ้งสังกุงให้ว่าแม่น้องเจือจุนก็คืออยู่ที่คอกน้องแสนหวานใช่ตาข้างขวาเป็นฝ้าชัดมากเป็นฝ้าทั้งทั้งตาดําเลยอ่ะ ฉันเป็นห่วงจังเลยเพราะว่านอนเล็กมากเน้วยเออตัวตัวเท่านี้พี่ควานแนี่ตัวน้อยพี่ควานก็ตัวน้อยตัวนี้น่ารักจังเลยพี่ควานไซนี้นี่ฉันอุ้มได้เลยนะเธอตัวเล็กมากเออพี่ควานตัวเล็กโอ้โหน่แน่ข่าวมากเธอมันไม่ได้ลดลงเลยพี่จุ้ยข่าวก็เดิมอีกแบบวันนั้นยังข่าวใสๆนะวันนี้ข่าวคุ่นเลยถ้ายังเหลือข้างหนึ่งก็ยังโอเคอ่ะเฮ้ยมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นกระตุ้ย ขอให้สเต็มเซลล์รักษาน้องได้มันดีกว่าบอดสองข้างแต่ว่าจริงวันนั้นเพิ่งคุยกันอบรมกันเรื่องสเต็มเซลล์อยู่แต่สเต็มเซลล์นี่ผลจากกันที่หมอเอาผลงานวิจัยวมาให้ดูคืออืลดอยู่นะถ้าฉีดในในช่วงแรกที่เป็นอะทันอยู่แต่ว่าถ้าแบบเป็นเยอะแล้วอะไรอย่าเนี้ย อันนี้วันนี้ก็เลยวันนั้นก็เลยถามเขาไงว่าน้องเป็นมากี่วันแล้วคะบอกนี่พวณวันที่สี่ค่ะเมื่อเช้ายังไม่เต็มดวงอย่างงี้เลยนะคะเมื่อเช้ายังเป็นแค่แบบเหมือนเกือบเกือบครึ่งเองอเออแต่พอมาถึงเราก็าคือแบบเป็นฝ้าขาวทั้งทั้งตาดําแล้วอะอเอ็นดูมากขอให้น้องหายไวไนะคะ,ออะไปหัล